ร้านแนะนำในวันนี้เราพามาที่ปราจีนบุรี เข้ามาถนนหน้าเมืองซอยหนึ่ง ตรงกันข้ามที่เราเห็นคือศาลหลักเมืองปราจีนบุรี ถ้าเรามาสามารถจอดรถได้บริเวณศาลหลักเมือง และก็รอบๆนะคะ ด้านหลังศาลหลักเมือง จะเป็นแม่น้ำปราจีนบุรีนะคะ ข้างๆแม่น้ำอ่ะก็จะมีที่จอดรถให้หรือบริเวณหน้าร้าน ถ้าว่างก็สามารถจอดได้ ร้านที่เราจะพามาในวันนี้ก็คือร้านข้าวมันไก่ ข้าวมันไก่ร้านนี้ชื่อว่า ร้านบุญตาข้าวมันไก่นะคะ เดี๋ยวเราลองไปดูกันว่าร้านนี้มีอะไรเด็ดมีอะไรดี แล้วก็มีเมนูแนะนำอะไรบ้าง นะคะสำหรับ ร้านข้าวมันไก่บุญตาเนี้ยก็เป็นร้านเก่าแก่ของคนปราจีนนะคะ ส่วนมากคนที่ทานข้าวมันไก่ก็จะรู้จักร้านนี้ รายการอาหารและเครื่องดื่มของเขาก็จะมีเป็นพวกข้าวมันไก่นะคะ ข้าวมันไก่ทอด ข้าวหมูกรอบ หมูแดง ข้าวขาหมู มีเป็นก๋วยเตี๋ยวบะหมี่เกี๊ยวมาม่า เกาเหลาเย็นตาโฟนะคะ แล้วก็กิมมิคของที่ร้านคือน้ำจิ้มหรือว่าน้ำซุปอะ ถ้าต้องการเพิ่มก็คือสามารถตักได้เลยนะคะ แล้วก็มีน้ำแข็งให้นะคะ แต่เราต้องบริการตนเอง ส่วน รายการอาหารก็จดที่โต๊ะนะคะ น้ำเปล่าก็มีวางอยู่บนโต๊ะ วันนี้นะคะเราก็จะนั่งโต๊ะสาม เดี๋ยวเรามาดูเมนูที่วางอยู่ที่โต๊ะกัน ก็จะมี พวกน้ำสมุนไพรนะคะ เป็นน้ำกระเจี๊ยบพุทราจีน น้ำอัญชันมะนาวตะไคร้ใบเตย น้ำเก๊กฮวยน้ำผึ้ง น้ำตุน้ำมะตูมใบเตยนะคะ แล้วก็เมนูข้าวมันไก่เขาก็จะมีให้ดูใกล้ๆอีกครั้งหนึ่งนะคะ แล้วก็เครื่องดื่มเนาะ หลังจากที่เราสั่งและเราก็ได้มาแล้วค่ะ เราจริงๆอะสั่งไปเหมือนกับแบบทุกอย่างหรือว่า เอ่อมีเลือดมีเครื่องในอะไรอย่างเงี้ย ก็คืออยากรีวิวให้ทุกคนดูใช่ แต่เรามาตอนประมาณบ่ายสองโมงใกล้บ่ายสามละ ทุกอย่างหมดนะคะ ทุกอย่างหมดเลยเหลือ ไก่ต้ม และก็ข้าวอ่ะ ซึ่งเป็นข้าวขาวปกติไม่ใช่เป็นข้าวมันนะคะ เราขอเป็นน้ำซุปนะคะ น้ำซุปถ้วยใหญ่ นะ แล้วก็บางทีอ่ะ ถ้าเกิด อ่า ตอนช่วงที่ อาหารยังไม่หมดอ่ะ เขาก็จะมีกระดูกไก่ให้ในน้ำซุปด้วยนะคะ แล้วก็ตัวของน้ำจิ้มอ่ะก็อร่อยดีไม่ได้หวานมาก ไม่เค็มมากก็คือ อร่อย นะคะ เดี๋ยวเราก็จะขอตัวไปกินก่อนนะ จริงๆแล้วว่า ข้าวเนี้ยไม่ใช่ข้าวมันนะ แต่ก็คือมีความนุ่ม ก็คือ มีความรู้สึกว่าไม่ได้ต่างจากข้าวมันนะคะ แล้วก็คืออร่อยเข้ากันดีสำหรับ ร้านนี้ข้าวข้าวขาว แล้วก็ใส่ไก่ต้มธรรมดา แล้วก็เป็นน้ำจิ้มสูตรของทางร้านเขานะคะ ใครที่มาปราจีนก็แวะมา แล้วก็มาลองชิมกันได้นะคะ ร้านข้าวมันไก่บุญตา สำหรับเรื่องรสชาตินะคะ เรา ก็จะรีวิวเป็นกลางๆ เพราะแต่ละคนก็จะชอบรสที่แตกต่างกันนะคะ ถ้าเรามาลองด้วยตัวเองอะเราก็จะรู้แหละว่าโอเคร้านนี้ผ่านหรือไม่ผ่านสำหรับเรา